สวัสดีครับพรนารีฟาร์มครับ วันนี้ก็จะพามาดูวิธีการประกอบโรงเรือนทรงจั่วนะครับ ตัวนี้คือขนาด4เมตร40นะครับ ตัวนี้วางกล่องได้ที่ 20 กล่องนะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันนะครับ
นี่คือฐานเสานะครับ 5 ตัวนะครับ เราก็จับเรียงเลยนะครับ 1 2 3 4 5นะครับ ก็จะเรียงไว้ก่อนนะครับ ก็เรียงตาม number นะครับ ก็คือ A1 A2 A3 A4 A5 นะครับ เมื่อเราได้ฐานเสาแล้ว เราก็จะมาประกอบตัวคานนะครับ คานวางกล่องนะครับ เราก็จะใช้รหัส B นะครับ ก็คือจะมี B1 B2 B3 B4 นะครับ ก็คือเราจะเรียงตามลำดับก่อนนะครับ B1 แล้วก็มา B2 นะครับ ใส่เรียงลงไปนะ B3 ก็ B4 แล้วเราก็กลับขึ้นมาที่5นะครับ ก็คือมาเรียงลงไปเหมือนเดิมนะครับ 5 B6 B7 นะครับ เราก็เรียงลงไป B8 คือเมื่อ8แล้วเราก็จะขึ้นมาข้างบนอีกก็คือ B9 นะครับ B10 B11 อันนี้ตัวสุดท้ายนะครับ B12 เราก็มา B13 B14 B15 แล้วก็ตัวสุดท้าย B16 นะครับ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่4เมตร40นะครับ เราจะใช้คานรับกล่องอยู่ที่16ตัว ต่อไปก็จะเป็นคานข้างล่างนะครับ เป็นคานล็อกขาเพื่อไม่ให้ขามันแยกออกจากกันนะครับ คือแต่ก่อนมันไม่มีเนาะ แต่ตอนนี้คือผมทำให้มันแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม โดยการใส่คานตัวล่างเพื่อล็อกขาไม่ให้มันโยกนะครับ B17 นะครับ ก็ไล่มานะครับ B18 B19 นะครับ B20 คานตัวล่างกับตัวบนนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับใส่คานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ยึดสกรูนะครับยึดสกรูทุกตัวนะครับ เพื่อความแข็งแรงเพื่อความแน่นนะครับ ถ้าใส่ตามจุดนะครับ ตามเบอร์ที่ผม mark ไว้สกรูจะเข้าได้ทุกตัวนะครับ ยึดสกรูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาประกอบเสา ซึ่งเสาเราใช้รหัส C นะครับ ตัวนี้จะมีเสาอยู่8ต้นนะครับ ก็คือจะใช้ตั้งแต่ C1 ถึง C8 เลยนะครับ ให้เพื่อนๆเรียงตาม number เลยนะครับ C1 ให้อยู่หน้านะครับ คือต้องหันตัวหนังสือเข้ามาหาข้างหน้าเรานะครับ C2 จะอยู่ด้านหลังนะครับ คือผมให้ไปผมก็จะขันล็อกไปแบบนี้นะครับ เวลาถึงเพื่อนๆจะประกอบก็ให้ขันออกนะครับ ขันตะปูหกเหลี่ยมออก อย่างนี้นะครับ เสร็จก็จับตั้ง อย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆใส่แบบนี้ เอาตัวน็อตและสกรูนะครับ ออกมาด้านนอกนะครับ มันจะได้ง่ายเวลาเราขันนะครับ ดันเข้ามุมแล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ทำแบบนี้ทุกตัวนะครับเพราะว่าผมจะขันล็อกไว้ทุกตัวเลย เพื่อนๆก็คลายออกก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับคลายออกก่อน แล้วก็อย่าลืมตัวหนังสือให้หันไปด้านหน้าเสมอนะครับ ส่วนเสา C3 นะครับ จะมีอยู่ต้นเดียว แล้วก็ ยึดสกรูนะครับตัวนี้จะเป็นต้นเดียวเราจะใส่ตรงกลางนะครับเพื่อนๆเมื่อใส่แล้วเราก็กะว่าให้มันอยู่ตรงกลางแล้วก็ขันสกรูให้แน่นนะครับ หรือว่าอย่าเพิ่งขันแน่นก็ได้ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้ไว้ขยับได้นิดหน่อยนะครับขันแค่ตึงๆไว้ก่อน ฐาน A3 นี่จะมีเสาอยู่2ต้นนะครับก็คือจะเป็นเสา C4 แล้วก็ C5 นะครับเพื่อนๆ C4 อยู่ข้างหน้านะครับ ก็ C5 จะอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ C5 ต่อเสร็จแล้วเราก็ดันเข้ามุมเหมือนเดิมนะครับดันเข้าที่มุมเลย C5 ก็ขันให้แน่นนะครับขันให้แน่น C6 ก็จะมีอยู่ต้นเดียวนะครับคือไว้ตรงกลางต้นเดียวนะครับจะอยู่ที่ฐาน A4 นะครับก็ไว้ตรงกลางมันนะครับ C6 จะอยู่ตรงกลางนะครับ C7 กับ C8 นะครับตัวสุดท้ายนะครับ ยึดสกรูนะครับยึดหกเหลี่ยมนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็ ล็อกให้แน่นเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นเสา C8 เสาตัวสุดท้ายนะครับ ก็ ดันให้สุดแล้วก็ขันนะครับ ขันน็อตหกเหลี่ยมให้แน่นนะครับเพื่อนๆเมื่อเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็จะมาใส่จั่ว จั่วนี้จะมีอยู่ทั้งหมด5จั่วนะครับ จะใช้รหัส D นะครับจะใช้รหัส D เพื่อไม่สับสนนะครับเพื่อนๆเราก็จะเรียงมาครับ1 2 D3 ก็เรียงอย่างนี้เลยนะครับ D4 สุดท้ายก็คือ D5 นะครับเพื่อนๆ ก็หันตัวอักษรไปทางเดียวกันนะครับเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาใส่คาน ด้านบน ก็คือคานรับ ผ้ายางนะครับจะใช้รหัสที่ E1 ถึง E8 นะครับตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด8ตัวนะครับ ก็จะเรียงแบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็น E1 เราก็หันตัวหนังสือเข้ามา E1 อยู่ทางด้านหน้าเรานะครับส่วน E2 เราก็จะใส่ลงด้านหลังนะครับนี่คือ E2 อันนี้ก็จะเป็น E3 E4 นะครับก็จับเรียงเหมือนเดิมนะครับเรียงไว้ก่อน E5 E6 ก็เรียงไว้ สุดท้าย E7 E8 เลขคี่จะอยู่ด้านหน้านะครับเลขคู่จะอยู่ด้านหลังนะ ก็ให้คลายออกนิดนึงนะครับให้มันหลวมๆนิดนึง ใส่เข้ามาก็ยึด นะครับ ขันให้ตึงๆก่อนก็ได้ ให้เพื่อนๆหันน็อตทั้งหมดลงด้านล่างอย่างนี้นะครับ ให้หันลงด้านล่างนะครับ แล้วตัว G1 ให้หนังสือออกมาหาเรานะครับ ก็สวม เติมนะคลายน็อตออกเหมือนเดิม แล้วก็ยัดให้สุดแล้วก็ล็อกให้ตึงก่อนนิดนึง ตัวนี้ก็เป็น G3 นะครับ เพื่อนก็ใส่ นะครับ แล้วก็ ยึดไว้ให้ตึงๆนิดนึงสังเกตนะครับเพื่อนๆว่าตัวต่อสองทางจะอยู่มุมนะครับอยู่ที่มุมทั้งหมดนะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆมันก็จะมีสกรู นะครับเราก็จะยึดนะครับสกรูตัวนี้ ไม่ให้มันหลุดนะครับ เพื่อความแน่น ก็จะมีสกรูให้อยู่ทุกตัวนะครับเพื่อนๆ เมื่อใส่ตัวหน้าเสร็จแล้วครับจากนั้นเราก็ไล่ใส่ตัวหลังต่อนะครับ แล้วเราก็ค่อยขันน็อตให้แน่นทุกตัวยึดน็อตให้แน่นทุกตัวนะครับ ครับเมื่อประกอบตัว E ครบทั้ง8ตัวแล้วนะสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวล็อกจั่วด้านบนนะครับก็จะใช้รหัส H นะครับก็จะมี H1 H2 H3 H4 นะครับจะมีทั้งหมด4ตัว ขึ้นได้นะครับขึ้นไปใส่ได้บนได้
แข็งแรง
แข็งแรงอยู่ครับแข็งแรงครับ นี่ครับ ก็ล็อกสกรูเลยนะครับนี้ คือให้เพื่อนๆไล่ดูว่าตัวไหนที่เรายังไม่ได้ล็อกสกรูนะครับก็คือไล่ล็อกให้ครบทุกเสานะครับ เมื่อล็อกเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะใส่ผ้าใบเลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์หลังคานะครับก็จะมีผ้ายางนะครับ ผ้ายางผ้าสแลนนะครับ กิ๊บล็อก นะครับมีกิ๊บล็อกแล้วก็มี cable tie นะครับ ที่เราจะให้ไปนะครับไปล็อกผ้า cable tie ไว้ล็อกสแลนกิ๊บล็อกไว้ล็อกผ้ายางนะครับ เพื่อนๆจะประกอบตัวไหนก่อนก็ได้ครับจะ หลังผ้ายางหรือสแลนก่อนก็ได้นะ ก็วิธีการก็แบบนี้นะครับดึงสแลนให้มันตึงๆด้านนี้ก่อนเสร็จแล้วก็ไปดึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับให้มันตึงผ้าสแลนที่ผมให้ไปอาจจะยาวนะครับเพื่อนๆก็ถ้าไม่อยากให้มันโผล่ลงมาเพื่อนก็เมื่อล็อกเสร็จก็ตัด ผ้ายางก็เหมือนกันนะครับ ก็จะแนะนำอีกอย่างหนึ่ง กิ๊บล็อกที่ผมให้ไปมันจะเป็นแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะใส่ยาก แนะนำให้เพื่อนตัดครึ่งนะครับตัดครึ่งแบบนี้แล้วเราก็จะได้ใส่ ง่ายขึ้นจะใส่ทีขึ้นอีกนิดนึงนะครับตัวนี้ให้ตัดแบ่งครึ่งเลย ใส่ก็ไม่ยากนะเพื่อนๆก็ดึงผ้ายางให้ตึงแล้วก็กดอย่างเงี้ย กดเข้ามุมแล้วก็ดีเลยนะครับล็อกอย่างนี้ ไม่ยากนะครับถ้าเราตัดแล้วแต่ถ้าไม่ตัดก็จะใส่ยากนิดนึง นะแต่ก็แน่น ครับ การประกอบโรงเรือน ก็มีแค่นี้นะครับ